อย่าสะดุดแล้วกันเสียงคำรามจากบ้านป่ามันคึกคัก
แต่ไม่ใช่บ้านป่าสายเดียวนะ
เออ
ในรัฐบาลเนี่ยยังมีคนจ้องที่จะอาจจะไม่ล้มแต่ขอขึ้นแทน
ครับ คือดูเหมือน ดูเหมือนลำดับที่เราแซงเห็นเมื่อกี้
อ่ะ
บ้านป่าไปแตะเกือบทุกที่นะ
อืม
ครับ
อ่า
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีผู้สมรู้ร่วมคิดผสมปนเปด้วยไหม
ใช่
อาจจะไม่สมรู้ร่วมคิด
<laughs> แต่
แต่ต้องบอกว่าขอกระทืบซ้
<laughs> มีด้วยเหรอ
คนบางคน
ำมีเพราะว่าหมายมั่นปั้นมือว่าตัวเองจะขึ้นมาแทน
พี่ช้างคนบางคนนะเป็นเสือซ่อนยิ้ม
เหรอ
ครับ
ยิ้มหนุนหนุนทุกอย่างแต่ความเป็นจริงรอจังหวะคุณล้มเมื่อไหร่นะท่านนายกเศรษฐาผมรับรองเลยคนเหล่านั้นจะโผล่ออกมาให้คุณเห็นเลย
นุน ใช่ไหม
ใช่
ผมว่าตอนนี้
เออ
นายกเศรษฐาก็พอรู้แล้ว
รู้ยัง
พอรู้แล้ว
ผมว่ารู้บางคน
รู้
แต่บางคนไม่รู้ฮะ
รู้สองคน
อ่ะมาดูว่า
รู้มันมันมีสามคนแต่อีกคนยังไม่รู้เหรอ
รู้สองคน
รู้สองคนเอามาดูนี่คนไหนบ้างรองแรกที่รอล้ม
เหรอ
อ่ะ
ป่า
บ้าเหรอ
เสียงคำรามลั่นป่าเลย
อันนี้ไม่ใช่ร้องไงอันนี้รู้อยู่แล้ว
อันนี้รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วเปิดหน้าเปิดหน้า
ต่อมา
เปิดหน้าชก
เปิดหน้า
ต่อมาลองอีกคนหนึ่งนิ่งเงียบ สงบเสงี่ยม
ที่จริงที่จริงเนี่ยเป็นรองที่ขับเครื่องบินทั้งคู่
เออฮะ
เป็นรองที่ขับเครื่องบินทั้งคู่
คนหนึ่งขับเครื่องบินจริงอีกคนขับเครื่องบินจำลอง
เออ
เดี๋ยวลองภูมิธรรม
ลองภูมินำไม่มีเครื่องบิน
รองครับพี่อ้วนขับเครื่องบินไม่เป็น
พี่พี่พี่อ้วนแกไม่กล้าแกกลัวความสูง
เดี๋ยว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  ลอง เฮ้ยรองนายก
ลองสมศักดิ์ลองสมศักดิ์
ไม่ใช่รองสุริยะ
รองสุริยะ
อ๋อลองสุริยะ
คุมการบินไทยแต่ขับเครื่องบินไม่
อ่า
เออเออครับ
เป็น
ครับ
มีเครื่องบินมีเครื่องบินแต่ไม่น่าแต่ไม่น่าจะมีแต่ไม่น่าจะมีความคิดเรื่องนี้
รองอนุทิน
รองอนุทินมีเครื่องบินแต่ไม่รู้ขับขับว่า
<laughs> แล้วอีกคนหนึ่งรองไหนอะถ้ามีงั้น
เออ
อ๋อลองสเตมูเลชัน
ก็ต้องบอกว่า ก็เป็นโอกาสเขาอะเขา
เออ
เออ
คนเล่นการเมือง
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
คนเล่นการเมืองพี่โอพีวี
ธรรมดาครับธรรมดา
และเป็นหัวหน้าพรรคและเป็น
เออ
ทุกคน
ระดับรองนายกเนี่ย
ทุกคนอยากเป็นผู้นำ
อยากเป็นไหม
อยากเป็นครับ
อ่า
คนลงสู่การเมืองอยากเป็นนายกรัฐมนตรีทุกคน
วันนี้
เออจริงจริง
วันนี้ไปสัมภาษณ์เนี่ยก็จะบอกคล้ายๆน้าชาติอะยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
พอพลเอกเปรมเรา
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะที่คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งพร้อมทันที
นี่เขาบอกว่าในทางการเมืองใครที่บอกว่าพร้อมเมื่อไหร่นะคนนั้นไม่ได้เป็น
ถูกฆ่าตายก่อน
ถูกฆ่าตายก่อน
ถูกค่ะ เออ
อ่า
เพราะการเมืองคือการเข้าสู่อำนาจและช่วงชิงอำนาจมาบริหารจัดการและเกลี่ยประโยชน์
นี่เหมือนคุณเพื่อนพูดเหมือนกับอีกเรื่องนะ
อ่า
อดีตนายกสมชายพร้อมเป็นประธานวุฒิสภา
แล้วผลเป็นไง
ไม่ได้เป็น
ลวงไม่ได้เป็น
ตกรอบแรกตกรอบ
ตก ตกรอบ
ตกรอบเลย
เหมือนกันเลยนะ
เออ
เออแต่ว่ายังไงนะแต่ไม่ว่าคดีเกี่ยวข้องอะไรเนี่ยโอกาสที่ทั้งหมดยืดเยื้อ
ครับ
อืม
เราทราบอยู่นะ
ยืดเยื้อแต่
คดีคุณทักษิณเนี่ยก็หนึ่งถึงสองปีนะ
แต่มีคนมาบอกแล้วสิ้นปีนี้จบ
เออได้ข่าวว่าสิ้นปีน่าจบนะ
อ่า
อ่า
น่าจบ
อ่า
น่าจะจบนะ
น่าจบสิ้น สิ้นปีจบ
ผมคุณทักษิณ ผ่านไปอปมคุณเศรษฐาที่รวมมิตรยำเท้าอยู่เนี่ยตอนนี้เป็นยังไง
คือ
กรกฎาเนี่ย
กรกฎาเนี่ยรู้ผล
อ่า
อืม
ปลายเดือนเนี่ยรู้ผล
เออนี่
รู้ผลว่าด้วยเรื่องคดีหนึ่งที่เข้าไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า
อืม
แต่ยังไม่รู้ผลที่ล่ามขาไว้ว่าด้วยเรื่องที่ปปชอีกชุดหนึ่ง
เออเพราะมันยัง
เห็นไหมล่ะ
ยังยื้ออยู่นะ
ใช่นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะถูกล่ามขาไว้เป็นแบบนี้
อืม
ล้มเมื่อไหร่สะดุดหกล้มนิดเดียวเพื่อนลุมซ้ำเลย
ก้าวไกลก็น่าจะหลังจากของนายก
ก้าวไกลน่าจะประมาณสิงหาคม
ครับอืม
บริบทของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในการเดินหน้าบริหารประเทศ มันไม่ได้ง่ายครับเพราะเกมการเมืองมันล็อกอยู่และมีบางคน รอซ้ำเมื่อล้มครับ
นี่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ
แน่นอน ครับ
อืม
ทำงานมาครบปีเกือบครบปี
เกือบครบเกือบครบเกือบครบแล้ว
อ่า
เริ่มรู้จากการเมืองมากขึ้น
รู้
คือ
พี่ช้างขนาดในพรรคในพรรคเองนะ
เพื่อไทยเพื่อไทย
เพื่อไทยเองนายกรัฐมนตรีพยายามที่จะเข้าไปเรียนรู้สมัครสมานแต่ว่าไม่แนบแน่น
คือผมบอกนะนายกอาจจะรู้การเมืองแต่ไม่ได้รู้จักการเมืองมาก
อืม อืม
วันนี้รู้จักมากขึ้น
มากขึ้นยัง
มากขึ้น
มากขึ้นแต่ยังไม่มากที่สุด
อ่า ใช่
เอ่อการมี
พยายามนะคุณคุณเศรษฐาทวีสินพยายามทั้งพรรคร่วมไม่ใช่สสของตัวเองก็ไป
เออ
เพื่อดึงการเมืองให้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน
คือ
อ่าในพื้นที่ก็ไปสสในพื้นที่ก็ตอนนี้เริ่มเริ่มบอกแล้วนะ
คือต้องบอกนายกตอนนี้นอกจากโจทย์ความท้าทายเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมปัญหายาเสพติดแล้วเนี่ยยังมีโจทย์สำคัญต้องรับมือเนี่ยรวมมิตรต่างๆที่จ้องล้มนายก
นายกเศรษฐาทวีสินเป็นนักธุรกิจไม่ค่อยเข้าใจบริบททางการเมือง
อ่า คือ
มองให้รอบด้านจะเห็นองคาพยพว่าหนึ่งสองสามมาจากที่เดียวกัน
การ การที่ไปยื่น
และใครยื่นอีก
ต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือสิบ สี่สิบสวกลุ่มเดียวที่อภิปรายใช่ไหม
ใครอีก
ใช่
กลุ่มเดียวที่ไม่ค่อยโหวตนายกกลุ่ม
อ่า
อ่า
เดียวที่มีการซักฟอก
ถูกต้อง
อ่า
และกลุ่มเดียวที่ยื่น <laughs> ที่ ยื่นในศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
ครับ
โอ้
ทุกคนเป็นองคาพยพเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันล่ามโซ่ครับ
ทีนี้ ครับ
โอ้โหนี่
อ่า
แล้วก็ถึงแม้ว่านายกจะบินไปไหนได้เนี่ยบินไปแล้วพูดเต็มที่แต่คนไม่เชื่อเต็มที่
ใช่ ใช่ปัญหาคือความไม่ไว้วางใจว่าจะเดินหน้าไปได้
อืม
มากน้อยแค่ไหนในบริบทว่าหนึ่งจริยธรรมตอนนี้คดีของคุณพิชิต
อืม
ครับ
รออยู่
ครับ
เห็นไหมฮะต่อมาเรื่องที่ปปชก็รออยู่
ครับก็ต้องรอนะฮะเพราะว่ามีการเสนอเอกสารพยาพยานต่างๆแล้วก็จะมาวันที่สิบ
เลือก ไปแล้วไปแล้ว
กรกฎาคมนะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัด
ครับ
มาพิจารณาอีกทีหนึ่ง
คดีนี้ คดีนี้น่าจะประมาณเดือนไหนกรกฎาคม
ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมน่าจะรู้ผล
ปลายเดือนใช่ไหม ก่อนหรือหลังก้าวไกล คิดว่า
ผมผมว่าน่าจะก่อนนะ
ก่อน
ก่อนก่อนก่อนก้าวไกลเหรอ
ก่อน ก่อนก้าวไกล
อ่าก่อนก้าวไกล
และก็มีแนวโน้มว่าฟ้าเปิด
โอ้
อ่า ฟ้าเปิดแต่ถึงว่าฟ้าเปิดมรสุมก็ยังไม่หมด
อ่า
เห็นว่าตอนนี้ตอน
ยังไม่หมด
ตอนนี้มีเลขวิ่งเหรอ
ฮะ
อ่า
เจ็ดสองกับหกสามเหรอ
ก็เขาบอกว่าห้าสอง
ห้าสองหัว
อ่า อันนี้ทางหนึ่ง
อะไรห้าสองที่ไหนอ่ะ
อ่า
มันเก้า
อ่า
เจ็ดสองหกสาม
เจ็ดสองหกสามก็
ห้าสอง
เออ
ห้านี่ผ่าน
อ่า
เจ็ดสองหกสาม
ดูให้ดีนะ เขาเขาวิ่งกันสองกับสาม
อ่า อ่า
เหรออ้าว
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีมีพยานปากเอกสำคัญคือเลขาธิการ
มายังมีอีก
คณะรัฐมนตรีจะไปเบิกความว่าทำไมตัดสินใจแบบนั้น
นั่น นั่นคือกับดักต่างๆรวมมิตรในการที่จะล้มนายกยังมีต่ออีก
เรื่องตำรวจ
ตำรวจ
ระเบิดลูกใหญ่
อันนี้ยังมีกัน
ตอนนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเซ็นให้บิ๊กต่อกลับไปเป็นผบตร
อ่า
คืนตัวจากสำนักนายกไปผบตรทำให้บิ๊กโจ๊กออกมาเดินหน้า
ครับ
ในการที่จะตอนนี้ยิ่งไปบอกว่าคำสั่งของการที่ คุณกิตรัตน์
พันเพชร
พันเพชรเนี่ยนะ
อ่า
รักษาการผบตรในขณะนั้นเซ็นให้บิ๊กโจ๊กออก
อืม
ชอบแล้ว
โอ
อ่า
้นี่
ในในฐานะประธานที่ประชุมเนี่ยบิ๊กโจ๊กประกาศฟ้อง
นี่
นี่
กรณีของบิ๊กโจ๊กอาจจะมองในมิติว่านี่คือเฉพาะบุคคลแต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้านำความสัมพันธ์มาร้อยเรียงกันจะเห็นเรื่องหนึ่งเกี่ยวพันกับบริบทแทบทั้งสิ้นคือการล่ามขานายกรัฐมนตรี
อืม อ่ะ เห็นไหม
ล่ามล่ามขาหรือว่าจ้องเยี่ยล้มเลย
ตอนนี้ถ้าเขาไม่ได้กลับเขาต้องล้มแน่วัน
อ๋อ
ล้มแน่
ก่อนเนี่ยพี่โอพี่วีทราบข่าวใช่ไหมปปชพิจารณา
อ่าใช่
อ่า
เรื่องนายกเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยชอบหรือไม่ชอบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ โอ้เถียงกัน
ใช่
เมื่อ
หนักมากเถียงกันหนักมาก
สัปดาห์ที่แล้วนะ
ห้าสองไอ้นั้นห้าสอง
ห้าสอง
ไอ้นั้น
เออผม
ใน
ห้าสอง
ไม่จำ
ในปปชเนี่ยมีอยู่สองท่านเสียงแข็งมากคือการเอาผิดนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้
อ่า
เอ่อ
ยังไม่เอาผิดเขาบอกให้ตั้งอนุสอบ
อ่า ให้ตั้งอนุสอบเลยเอาเรื่องนี้เลย
วอแหวนออ่างไง
อ่ะอ่ะ
ประมาณนั้น
สองเสียงเหรอ
กระทรวงอว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องอว
ในปปชเนี่ยเอ่อ
มีมีอะไร
เจ็ดคน
วอแหวน วอแหวนมีเจ็ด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 คน
ขอสอ เจ็ดเจ็ดคน
เจ็ดคน
สองคนวอแหวนกับออ่างโอ้โห
เสียงแข็ง
ยันตึกเลย
เสียงแข็ง
เขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการเคลียร์และคนเคลียร์นะอยู่ข้างนอกด้วยนะ
อ่า